Esan Zap จะมาติดตามเสียงของพี่น้องชาวนาที่ส่งเสียงไปถึงทางรัฐบาล ให้ช่วยในการเยียวยาจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองโดยเร็ววัน ซึ่งล่าสุดนะคะมีเกษตรกรหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าจะได้รับเงินวันไหนในส่วนของอัตราไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองตอนนี้ชาวนาเดือดร้อนอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาจ่าย เข้ามาเยียวยา เข้ามาช่วย เข้ามาดูแลชาวนา และติดตามข้อมูลข่าวสารให้หน่อย ว่าพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะได้รับเงินไร่ละห้าร้อยบาทวันไหน วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ เรื่องการจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ก่อนอื่นต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของการจ่ายเงินไร่ละห้าร้อยบาทในส่วนของรอบที่หนึ่งน่ะทางกระทรวงพาณิชย์ได้นำเสนอเข้าที่ประชุมครม.และก็ได้มีการอนุมัติจ่ายจากทางครม.มาเรียบร้อยแล้วโดยให้ทางธนาคารธกสเนี่ยเป็นคนจ่ายนะคะโดยได้จ่ายเงินให้เกษตรกรไปแล้วตามแหล่งข่าวดังนี้ค่ะแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกสเลยนะคะคุณผู้ชมโดยนายกระสาบเงินรวงเนี่ยกล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาข้าวตกต่ำเป็นอย่างมากจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้กระทบระบบขนส่งไม่สามารถส่งออกข้าวได้ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ทางธนาคารธกสยังคงมีการโอนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ด้วยวงเงินรวมอยู่ที่ สองจุดแปด หมื่นล้านบาทให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่หนึ่งนะคะ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน โดยณวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และก็จ่ายให้เกษตรกรไปแล้วนะคะ ซึ่งจ่ายให้ครบทั้งหมด สี่จุดห้าหก ล้านครัวเรือน ในช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ส่งรายชื่อของเกษตรกรในส่วนของคนที่ตกหล่น ตามแผนการจ่ายของทางธนาคารแต่ละสาขาบางพื้นที่ ทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องโอนให้เกษตรกรเพิ่มเติมเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเป็นของขวัญปีใหม่ ตามแผนการจ่ายไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่หนึ่ง แต่รอบที่สองไร่ละห้าร้อยบาทจากแหล่งข่าวนะคะคุณผู้ชม นายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์นะคะ ผู้แทนสมาคมโรงสีข้าวไทยเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า ในส่วนของการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรในการชดเชยส่วนต่างราคาข้าว ซึ่งทางธนาคารธกสแจ้งว่ามีเงินประมาณอยู่ที่ หกพัน ล้านบาท ขณะที่เกษตรกรจะต้องใช้จ่ายในการจ่ายส่วนต่างให้เกษตรกรกลุ่มนี้น่ะ อยู่ประมาณ แปดพัน ล้านบาท ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และยังคงเหลืออีกอยู่ที่ สองพัน ล้านบาท ดังนั้นในรอบนี้จะมีการจ่ายให้เกษตรกรไม่ครบ ซึ่งหมายความว่า เกษตรกรบางคนจะยังไม่ได้รับการโอนเงินในโครงการประกันรายได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่เก้าเลยนะคะ ถึงงวดที่แปดที่เขาประกาศออกมาแล้ววันงวดที่เก้ากำลังจะประกาศเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้รับการโอนเงิน เพราะฉะนั้นอีก สองพัน ล้านบาท อีกเกษตรกรที่ยังคงตกค้าง จะต้องรอนะคะ รอในส่วนของผ่านการประชุมทางนบข.ก่อน แล้วก็นำเรื่องเข้าครม.ให้ครม.เห็นชอบ ถึงจะอนุมัติสั่งจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งหมายความว่าโครงการประกันรายได้ก็ยังคงจ่ายไม่ครบ ตามด้วยอัตราไร่ละห้าร้อยบาท ก็ต้องรอในส่วนของรอบที่สองอีก รอการขอวงเงินเพิ่ม รอการอนุมัติจากการประชุมของเอ่อครม.ด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ในการขออนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มหรือเปล่านะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของการประชุมนบข.การประชุมใหญ่นะคะ จะมีการอนุมัติก่อนนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อยู่แล้ว แล้วก็ให้ทางครม.อนุมัติจ่ายถึงจะทราบว่าจ่ายเงินวันไหนจ่ายให้เกษตรกรอย่างไร ไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองจะต้องได้เร็วหรือว่าได้ช้าก็ต้องรอกันก่อนนะคะ ในส่วนของขั้นตอนมันก็มีขั้นตอนดังนี้ค่ะคุณผู้ชม หนึ่งก็คือทางกระทรวงพาณิชย์จะต้องสรุปว่าเกษตรกรที่ลงทะเบียนทั้งหมดกับกรมส่งเสริมการเกษตร และจะจ่ายเงินให้เกษตรกรทั้งหมดด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แล้วก็จะส่งตัวเลขสรุปจำนวนเงินทั้งหมด แล้วก็เป็นจำนวนเท่าไหร่มากน้อยเท่าไหร่ในยอดการประชุมนบขนะคะ ถ้าผ่านนบขแล้วทางกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องนำเรื่องนี้เข้าประชุมครม.เพื่อให้ครม.อนุมัติงบ ส่วนครม.จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ไม่มีใครทราบได้นะคะว่าจะ
เพราะตอนนี้จ่ายวันไหนแล้วก็โอนให้ชาวนาอย่างไร ก็ต้องติดตามกันอีกครั้ง แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน หรือว่าใครที่ยัง ได้รับการโอนเงินไปแล้วนะคะ ใครที่ได้รับการโอนเงินไปแล้ว แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เงินไม่ครบตามที่แจ้งไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ท่านต้องติดต่อตามขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือถ้ามีปัญหาในเรื่องของการลงทะเบียนของการลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร การแจ้งวันเก็บเกี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอ แต่ถ้าหากท่านมีปัญหาเรื่องการโอนเงินเลขบัญชี เกษตรกรเสียชีวิตระหว่างการดำเนินการโครงการให้ท่านติดต่อทางธนาคารธกสนะคะเพื่อยืนยันตัวตนกันอีกครั้งนี่คือการอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดพรุ่งนี้ติดตามการประชุมครม.นะคะคุณผู้ชมว่าทางครม.จะเห็นชอบโครงการประกันรายได้ของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือเปล่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรืออัตราไร่ละห้าร้อยบาทหรือเปล่าเราก็ต้องมารอมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะพร้อมด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้กำลังพุ่งกระจายไปทั่วประเทศแล้วทางรัฐบาลก็ต้องออกมาดูแลในเรื่องนี้เช่นเดียวกันพี่น้องก็ต้องดูแลสุขภาพสวมแมสทุกครั้งดูแลตัวเองป้องกันตัวเองจากโรคภัยในการระบาดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ค่ะ
subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ